นี้เราก็จะมารีวิวของเล่นจาก Shopee ในราคาไม่ถึง 100 บาท อันนี้ก็คือของที่เรากดสั่งมาจาก Shopee นะคะ เราจะมาแกะกันว่ามันคืออะไร โอเค เราจะมาแกะกันเลยนะครับ
สั่งอะไรมาให้เหรอ
สั่งผู้ชายโป๊มา
จริงเหรอ
<laughs> ไม่มันคือชุดอวัยวะภายใน
อ๋อ
นี่เราจะมารับบทเป็นคุณหมอ
อ๋อ แล้วทำไมต้องเป็นรีวิวของเล่นด้วย
ว่าเราซื้อของเล่นมาเล่นบ่อย อุ้ยเขาให้สติกเกอร์มาด้วย
ว้าว
เขาให้สติกเกอร์มาด้วย
นี่แหละนักรีวิวของจริง
แล้วเขาก็บอกว่าฝากขอรีวิว5ดาว <laughs> เฮ้ยเขามีช่อง YouTube ด้วยเหรอ อ๋อ มีไลฟ์เป็นร้านขายของ ราคาไม่ถึง 100 บาท มันคือ Human Body Model ชุดอวัยวะภายใน ว้าว 100 บาท เอ้ย ไม่ใช่ 100 บาท 99 บาท ได้ขนาดนี้เลยอะไม่ได้คาดหวังนะนี่ คิดว่าแบบว่ามันจะแบบว่างงแงงกว่านี้ โอเค อันนี้เราจะมารับบทเป็นคุณหมอ
คุณหมอแอลแซงเหรอ
ใช่ คุณหมอแอลแซงนะคะ เขาให้ที่คีบมาด้วย น่าจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะใส่น้องลงไป แต่ว่าเราต้องประกอบตัวมันก่อน เหมือนไททัน
เออเหมือนไททันเลย
ไททันวิปริต โอเค เราจะประกอบขาให้น้องก่อน โอ้โห เด็กเล่นจริงๆเหรอเนี่ย
เด็กจะเล่นได้จริงเหรอเนี่ย
เด็กเล่นได้แหละ แต่ว่ามันต้องใช้แรง ไม่ได้แรงขนาดนั้นเท่าไหร่ โอเค คนเสร็จแล้ว
จะตั้งชื่อว่าใครอะไรดี
ตั้งชื่อว่า มนุษย์หมายเลขหนึ่ง โอเค เราจะมาตั้งใจ
เนี่ยมันต้องเอา
นี่มันจะต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหม
เห็น
มันจะต้องเป็นแบบนี้ทั้งหมด ถ้าเราประกอบได้ทั้งหมดคือวันนี้เราประสบความสำเร็จ โอเค อันนี้จะใส่อันสุดท้ายซี่โครงอะทาดา แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยข้างในสีน่ารัก ว้าว วิชาหมอที่เรียนมา <laughs> เอาแล้ว จบหมอมาด้วย แป๊บนึง อัจฉริยะมาก โอเค แป๊บนึงนะ
อันนี้เราส่องอะไรถ่ายอะไรเนี่ย
เรากำลังดูว่าไออวัยวะพวกนี้จริงๆแล้วมันมีชื่อไทยว่าอะไร อันนี้น้องปอด ขอจัดเรียงก่อน น้องปอด หัวใจ ใจแล้วก็ตับ เดี๋ยวดูตับก่อน ตับคืออันไหนอะ
เฮ้ยเราไม่เคยเห็นตับเหรออันนั้นอ่ะอันเล็กๆที่
อันนี้ปอด หัวใจตับ สีมันไม่เหมือนในกล่องไง
เออ
อุ้ยเจมันยากไม่ใช่ไม่ยาก
อีกด้านก็มีนะไอเอล อีกด้านก็มี
ง่ายกว่าเยอะ <laughs> ทำไมไม่บอก โอเค เริ่มใหม่ หัวใจ ซึ่งมันคนละสีกันกับในของเรา หัวใจตับ อันนี้ตับอ่อน ลำไส้ แล้วก็ลำไส้เล็ก ม้าม <laughs> มันมองไม่เห็น แล้วก็ไม่รู้ว่าม้ามคืออันไหนอะไรกระเพาะปัสสาวะคืออันนี้ อันนี้คือกระเพาะปัสสาวะ
อันนี้ม้าม
เจมส์อย่ามั่ว มันต้องวางให้ถูก
จริงอันนี้ม้ามเนี่ยจำได้เอ้ยอันนี้กระเพาะปัสสาวะอันนี้ม้ามเนี่ยม้าม
นี่ค่ะม้าม อันนี้กระเพาะปัสสาวะเจมส์ยากมาก บอกเลย
<laughs> ยากมาก
การเป็นหมอครั้งนี้จะจบลงยังไง จะจบลงกี่ชั่วโมง มันยากนะนี่ ไม่ใช่ไม่ยาก
มาบอกใหม่บอกใหม่อะไรเป็นอะไรเอาโชว์กล้องด้วย
อ่ะ โอเค เราจะมาอธิบายก่อนว่าเราเจออะไรบ้างจากถุงเมื่อกี้นี้ เราเจอมีปอดสองข้าง คนที่ดูดบุหรี่ปอดก็จะกลายเป็นสีดำนะคะ ลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารใหญ่ ม้าม ตับครับ หัวใจ อันเนี้ยไต เรามีเนื้อสดแล้ว เราจะทำลาบกินวันนี้ <laughs> วันนี้เราจะรับบทคุณหมอ เราจะใส่ทุกอย่างลงไปในหุ่นจำลองอันนี้ว่าข้างกล่องเขียนว่า3บวกก็คือเหมาะสำหรับเด็ก3ขวบขึ้นไป แต่นี่คืออายุ 20 กว่า <laughs> เราจะมาดูว่าเวลานานแค่ไหน เราจะใส่หัวใจลงไปก่อนคนไข้ใจเย็นๆนะคะคือหัวใจนะคะ หัวใจ เราใส่หัวใจลงไปแล้ว จะมีนี่ไง มันจะมีที่ยื่นออกมาแบบเนี้ย เล็กๆอ่ะ ให้เราใช้อันนี้คีบไปได้
ไปเป็นอะไร
เป็นปอดค่ะ อ้อ
เอานอนก็ได้เอานอนก็ได้ไหม
ใส่หัวใจลงไป ใส่ปอดลงไปหนึ่งข้างค่ะ โอ้ มันมีรู มันมีรูให้ใส่กับรูข้างล่างเนี้ย
ไม่ได้
คนไข้จะถือไหมคะ ถ้าคุณหมอจะใช้มือ
ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องใช้อุปกรณ์
คนไข้ไม่ถือหรอก โอเค เขาให้อุปกรณ์มา เจมส์เอาไปเอาถุงมือมาได้ไหม เรามีถุงมือนะเดี๋ยวทำไปเล่นเฮ้ยไปเอาถุงมือมาก่อน รอแป๊บนึง ซื้อมา
เนี่ย แล้วก็ไปเลย
นี่ไงถุงมือ อุ้ยเหมือนหมอจริงเลย รู้สึกได้ถึงการเป็นหมอจริงมา เจมส์ที่คีบ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ <laughs> มันจะลำบากกว่าเดิมไหมเนี่ย
ปอด
ไม่ มันต้องมันเป็นรู อ๋อ มันใส่ได้แค่นี้เหรอ คนไข้ขออนุญาตนะคะ
ปอดข้างซ้ายหรือข้างขวาต่อไป
ปอดข้างซ้ายค่ะ เรียบร้อย ทำไมอันนี้ลงง่ายจัง ลงง่ายเหมือนไม่ใช่อ่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ โอ้ยมันยากนะเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก อ๋อ นี่คือถุงน้ำดีของคนไข้ค่ะ แล้วเราจะใส่ถุงน้ำดีลงไป เรียบร้อย ต่อไปเป็น ไต ต่อไปเป็นไตของคนไข้นะคะนี่ค่ะ โอเค ใส่ไตไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเจมมันยากมากนะนี่
เราเป็น นักรีวิวแบบต้นๆของประเทศนะ
ไม่ <laughs> เราเพิ่งมารีวิวคลิปแรกนะคะ อยาก โอเค เราคงจะต้องใส่กระเพาะปัสสาวะเข้าไปก่อน ขออนุญาตใช้มือนะคะคนไข้ เจมน้องเอาไม่ออก เรียบร้อย คนไข้
หัวใจหลุด
หัวใจหลุด อย่าเพิ่ง
หัวใจจะหยุดเต้นแล้วเอล
หัวใจอย่าหยุดเต้นหัวใจอย่าหยุดเต้น คนไข้คะ
ตูดตูด
คนไข้
ตูดตูด
โอเค
ตูด ตูด
โอเค เรียบร้อย คนไข้กลับมามีชีพจรเหมือนเดิม โอเค ต่อไปเราก็จะมาใส่กระเพาะปัสสาวะกันนะครับ ใส่น้องตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงปัสสาวะ
อ่า
อุ้ย อ้าวกระเพาะปัสสาวะหายไปแล้ว เริ่มใหม่ค่ะมันยากคุณหมอขออนุญาตใช้มือนะคะคนไข้ ยากจริงๆค่ะสำหรับตัวหนีบนี้ขอ อนุมัติให้โรงพยาบาลซื้อที่หนีบใหม่นะคะเพราะว่ามือคุณหมออ้วนเกินไปที่จะลงไป นี่กระเพาะปัสสาวะต่อไปเป็นม้ามนะคะอันนี้คือม้ามที่ใส่ม้ามไหมข้างๆเนี่ยข้างๆซ้ายเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูก่อน
เออ
มันใส่ยากอะ แต่มันใส่ได้นะอดทนก่อนตั้งใจก่อน ม้ามมันใส่ยากอะ
ไอแอล เราเป็นนักรีวิวไอแอล
ไม่เราทำได้ โอเคเรามีผู้ช่วยหมอมาช่วย วันนี้ผู้ช่วยหมอกำลังพยายามใส่ม้ามเข้าไปอยู่ค่ะเฮ้ยลงแล้ว มันผิดด้านด้วยจะบอกให้จริงๆ
ผิดด้านยังไง
มันต้องเป็นด้านนี้เห็นไหมรูปร่างของม้ามมันเป็นแบบโค้งอย่างเงี้ยต้องเอาน้องอีกฝั่งนึงอะไปไว้อีกฝั่งนึง
ด้านไหน
เจมส์ ทำไมครับเนี่ย ช่างมัน เดี๋ยวผมทำเองเรื่องนี้ผมเคสนี้ผมเคลียร์อยู่แล้ว
ไอแอลถึงอยากเปิดช่องรีวิวของเล่น
เพราะว่าเราชอบซื้อของเล่นไม่ได้ซื้อของเล่นหรอกเขาเรียกว่าอะไรนะซื้อของอะ
อ่าแสดงว่าจะไม่ได้รีวิวแค่ของเล่นใช่ไหม
ซื้อ ใช่ได้รีวิวแค่ของเล่นหรอกแต่ว่าเราอะชอบซื้อของแล้วก็เอามาไว้ที่ออฟฟิศแล้วคนที่ออฟฟิศก็จะบ่นเราว่าเราซื้ออะไรมานู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้ม้ามก็ได้เข้าไปอยู่ในที่ที่ม้ามควรจะอยู่ม้ามคือสีน้ำเงินอันนู้นโอเคต่อไปเราก็จะมาใส่เตรียมครับผมขอรหัสอีกทีนึงนี่ทำไมมันยุ่งยากเลยต่อไปเราก็จะมาใส่ลำไส้เล็กกันนะคะลำไส้เล็ก นี่ลำไส้เล็ก เรียบร้อย นี่ก็คือลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็กอยู่คู่กันทีนี้สีเหลืองคือลำไส้ใหญ่สีน้ำเงินคือลำไส้เล็กโอเคคนของเราเหลืออีกแค่2อย่างเท่านั้น ตับและกระเพาะตับและกระเพาะ
อันไหนสีอะไรตับ
สีน้ำเงินคือตับ
อ่า
สีแดงคือกระเพาะ
อ่า
โอเคเราจะใส่2อย่างพร้อมกันเลยเราจะใช้ที่คีบ <laughs> แอบใช้มือ แอบใช้มือนะคะ นี่คือส่วนสุดท้ายของร่างกาย อุ้ย แตกปะนี่ เรียบร้อย มนุษย์หมายเลข1เสร็จแล้ว เสร็จแบบสมบูรณ์แบบ นี่คือของเล่นในราคา 99 บาทนะคะ มันคุ้มมากๆเลย เพราะว่ามันมีการให้ความรู้เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายด้วย
เหมาะกับเด็กประมาณไหน
ใช่ เหมาะกับเด็ก3ขวบขึ้นไป
มันเขียนติดกล่องไว้ใช่ไหม
ใช่มันเขียนติดกล่องไว้ เพราะว่ามันมีชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆที่จริงๆแล้วถ้าเด็กที่อายุต่ำกว่านี้อาจจะแบบหยิบเข้าปากไง โอเคก็เสร็จแล้วนะคะ กับของเล่นชิ้นแรกของช่อง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ก็มีความยากเพราะว่ามันหนีบยากไง อันเนี้ยที่หนีบมันยากไปหน่อย
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นเด็กตัวน้อยใช้อ่ะ มันน่าจะโอเคกว่า
ถนัดมืออย่างเงี้ย
ใช่ มันน่าจะถนัดมือกว่า นอกจากมันได้เล่นแล้วมันยังได้ตังค์เห็นไหม
เด็กตั้ง
มันได้ตั้งไง มันได้ตั้งบนโต๊ะสวยๆใช่
อ๋อ ตั้งโชว์อย่างเงี้ย
และในอนาคตอะไอเอลสานต่อเกมนี้ได้ ก็คืออะไรนะ แข่งกันว่าใครใส่ได้เร็วกว่ากัน ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นคลิปแรก แล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
ไลค์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรอีก รีวิวของเล่นอะไรอีก ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ
อ่า
<laughs> แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนกับมนุษย์หมายเลขหนึ่ง บ๊ายบาย ยี่น่ากลัวนะเนี่ย <laughs> ตามันโปนอะ บ๊ายบาย ไหนน้องบ๊ายบายสิ โอ้ยน้องยกมือได้แค่นี้อะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย